ข้ามเวลาลิขิตสามก๊กตอนที่ห้าสิบห้าเล่าเจี้ยงกวาดสายตามองทุกคน และเริ่มเล่าสิ่งที่เขารู้เกี่ยวกับลัทธิโพกผ้าเหลือง
ต้นกำเนิดของลัทธิโพกผ้าเหลืองอยู่ที่แคว้นที่จิ๋ว ส่วนกลุ่มโพกผ้าเหลืองส่วนใหญ่ในฮ่อปะ ล้วนมารวมตัวกันอยู่ภายใต้บังคับบัญชาของสามพี่น้องเตียวก๊ก ทั้งสามคนนั้นมีทหารและพลเรือนใต้บังคับบัญชาอยู่หลายเรือนแสน และของที่ปล้นสะดมมาส่วนใหญ่ก็ถูกส่งไว้ที่อำเภอกงโจว ไม่ทราบว่าทุกท่านสังเกตเห็นหรือไม่ กำลังรบของศัตรูนั้นโพกผ้าเหลืองที่เตียวก๊กระดมพลมาด้วยตัวเอง น่าสะพรึงกลัวอย่างมาก
ทุกคนต่างพยักหน้าเบาๆ พวกเขาต่อสู้กับผู้นำลัทธิโพกผ้าเหลืองมาหลายหน จึงเข้าใจได้อย่างลึกซึ้ง ครั้งนี้กำลังรบของศัตรูนั้นแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด
ข้อเสียของกองทัพเรานั้นคือมีกำลังทหารน้อยเกินไป แทบไม่ถึงเศษเสี้ยวของกองทัพโพกผ้าเหลืองเสียด้วยซ้ำ ทั้งยังไม่มีกำลังเสริมชั่วคราวอีกด้วย
ทุกคนอดทอดถอนใจไม่ได้ งานลื่นเริงกลายเป็นบรรยากาศหดหู่ยิ่งนัก ในแง่ของความสามารถทางการรบ กองทัพโพกผ้าเหลืองด้อยกว่ากองทัพหลวงอยู่มากคุแต่เนื่องจากความต่างของจำนวนพลนั้นมีมากเกินไป จึงทำได้แค่เฝ้ารักษากำแพงเมืองไว้ให้มั่นเท่านั้น ทุกคนเข้าใจความจริงข้อนี้ดี ไม่เช่นนั้นคงไม่ต่อสู้ยืดเยื้อกับกลุ่มโพกผ้าเหลืองมานานนับหลายเดือน โดนล้อมโดนขังกันเป็นว่าเล่น
สิ่งที่ผู้บัญชาการเล่ากล่าว พวกเรารู้ซึ้งแล้ว
วาจาของเล่าปี่แฝงไปด้วยความขุ่นเคือง ทัพอาสาเองก็ต้องตีฝ่าวงล้อมอย่างยากลำบากกันอยู่หลายครา เล่าเจี้ยงโบกมือให้บ่งบอกให้เขาใจเย็น
ทุกท่าน ทราบถึงข้อดีของกองทัพเราแล้วหรือไม่
เล่าปี่ยกยิ้มรีบฉวยโอกาสตอบอย่างแข็งขัน
ขุนพลของกองทัพเรานั้นห้าวหาญเกรียงไกร แต่ละคนสู้หนึ่งต่อหนึ่งร้อยได้
ทุกคนมองไปที่ชายหน้าหยกโดยสายตาเหยียดหยาม เป็นแค่เจ้าชาติทอเสือขายรองเท้ายังจะกล้าพูดออกมาได้ หากหนึ่งต่อร้อยได้จริงโจรโพกผ้าเหลืองไม่กำจัดไปนานแล้วหรอกเลยแม้ทุกคนจะไม่ใช่ชอบกองทัพโพกผ้าเหลืองทว่าก็ไม่เคยกล้าอวดดีขนาดนี้โลติสไม่ชายตามองสิบไม่ได้ความด้วยซ้ำในใจของรองแม่ทัพเล่าปี่นั้น มิสำคัญอะไรเลยแม้แต่น้อย
ผู้บัญชาการเล่าไม่ต้องไปสนใจคำพูดไร้สาระ เจ้าพูดต่อได้เลย
ทันทีที่โลติสพูดคำนี้ออกมา ใบหน้าของเล่าปี่พลันแดงก่ำอับอายแทบอยากมุดดินหนี เล่าเจี้ยงเหลือบมองชายหน้าหยกด้วยความนับถือ ไม่คิดเลยว่าชายคนนี้จะหน้าหนาได้ขนาดนี้ ยังมีหน้าอยู่ที่นี่ต่ออีกหรือ
ข้อดีของกองทัพเรานั้น อยู่ที่อาณาเขตกว้างใหญ่ มีประชากรจำนวนมาก มีเสบียงและหญ้าเติมเสริมให้ไม่ขาดแม้จะไม่ดีเท่ากองทัพพวกผ้าเหลืองในทันที ทว่านานวันเข้า กองทัพพวกผ้าเหลืองย่อมเทียบไม่ได้อย่างแน่นอน
สิ้นเสียงของเล่าเจี้ยงนั้น เล่าปี่ที่รู้สึกเหมือนรู้แจ้งก็มิปากจริงด้วย เหตุใด ถ้าขึ้นคิดไม่ได้ ความคิดของเล่าปี่ ขณะที่นักท่องเวลายิ้มย่อง เขากำลังขโมยบทบาทในหน้าประวัติศาสตร์ของท่านรองแม่ทัพทุกคนเอง ก็เหมือนกับตื่นขึ้นมาจากความฝันเช่นกัน ดวงตาสว่างไสวและอดพยักหน้าตามมิได้
แม้กองทัพโพกผ้าเหลืองจะมีคนมากกว่าทหารและพลเรือนต่างอยู่ที่นี่ทั้งหมด และล้มตายลงไปก็เรื่อยๆ ด้วยปากท้องหลายแสนปากทุกวัน ไม่ว่าเสบียงจะมากแค่ไหน ก็มิอาจทนต่อความอัตคัด และทำได้แต่นั่งกินนอนกินสมบัติเก่าจนหมดเท่านั้น หากกองทัพเราเร่งเข้าโจมตี พวกกลุ่มพวกผ้าเหลืองต้องคุ้มข้างและต่อต้านอย่างแข็งขันเป็นแน่ ทว่า หากเอาแต่ล้อมไว้ไม่โจมตีนายวันเข้า กลุ่มพวกผ้าเหลืองจะสับสนอลหม่าน ถึงเวลานั้น กองทัพเรารอซ้ำในยามข้าศึกอ่อนแรง จะไม่ชนะเชียวเลย
เล่าเจี้ยงมั่นใจในกลยุทธ์ของตัวเองยิ่งนัก ตามประวัติศาสตร์โลติสก็บุกโจมตีเตียวก๊กด้วยวิธีนี้ น่าเสียดายที่โลติสทำให้ศึกขันทีขุ่นเคือง จึงถูกพาตัวเข้ากลับไปยังเมืองหลวง และเกือบมีภัยถึงชีวิต มิเช่นนั้นกลุ่มพวกผ้าเหลืองคงถูกจัดการเร็วกว่านี้หลายเดือนแล้ว
กองทัพเราจำนวนสามหมื่นคน จะปิดล้อมกรุงจงซึ่งมีผู้คนหลายเรือนแสนได้อย่างไร หากทัพศัตรูโจมตีเข้ามาจะทำเยี่ยงไร
เตียวหมุยนั้นรู้สึกว่าเล่าเจี้ยงพูดไปเรื่อย มันมีหลักคนน้อยล้อมคนมากที่ไหนกัน
ตอนนี้ กลุ่มโพกผ้าเหลืองพึ่งพ่ายแพ้ ขวัญกำลังใจย่ำแย่ หากเราเดินทัพในเวลานี้ กลุ่มโพกผ้าเหลืองย่อมมิกล้าออกมารบกับกองทัพของเราเป็นแน่ กองทัพเราปิดสามด้านและเปิดด้านเดียว สร้างป้อมปราการที่กว้างขวาง แม้โจรโพกผ้าเหลืองออกมาสู้รบ ก็มิมีทางชนะ ทั่วทั้งห่อปักมีกองกำลังทหารจำนวนมากมาเสริมมิขาด หากกองหนึ่งพ่าย กองหนึ่งก็มาเสริม จะมิชนะได้อย่างไร
เตียวหุยยังคงไม่ยอมแพ้และถามขึ้นมาว่า
ปิดล้อมสามด้าน เปิดแค่ด้านเดียว และหากกลุ่มโจรโพกผ้าเหลืองกูกันหนีออกมาทางประตูเดียวเล่าจะทำอย่างไร
เล่าเจี้ยงมองเตียวหุยเหมือนมองคนโง่ ในตาเปลี่ยนไปด้วยความไม่พอใจ
เจ้านั้นฆ่าหมูมากเกินไปหรือไร ถึงได้กลายเป็นคนสมองหมูไปซะแล้ว
เตียวหุยนั้นถลึงตามองทุกคนที่หัวเราะเขา หันไปหาผู้บังคับบัญชาการหนุ่มอย่างแค้นเคืองและกำลังจะเปิดปากด่า
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้
เล่าปี่เอาลูกน้องไปเก็บที่มุมห้องและกระซิบอธิบายให้ฟังเสียงเบา
เสบียงส่วนใหญ่ของกลุ่มพวกผ้าเหลืองอยู่ในกงจงการละทิ้งเมืองและจากไป คือการทำลายตัวเอง
โรติสนั้นมองเล่าเจี้ยนดีขึ้นไปอีก ถ้าไปถึงเลยว่าเขาจะใจตรงกันกับตัวเอง
คำพูดของผู้บัญชาการเล่านั้นตรงกับความเห็นของข้ามากพรุ่งนี้ขอให้ขุนพลทุกท่านตรวจนับทหารอีกสามวันเดินทางไปยังกงจง เมื่อถึงตอนนั้นขุดคูน้ำให้กว้างปิดล้อมเตียวกกเอาไว้
เมื่อเห็นว่าโรติสตัดสินใจแล้วเล่าเจียงก็เปิดเผยข่าวใหญ่อีกอย่างหนึ่งออกมา
ทุกท่านอาจจะยังไม่รู้ แต่เตียวก๊กกำลังป่วยหนัก ความตายของเขาใกล้เข้ามาแล้ว
อะไรนะ ทันทีที่เขาพูดแบบนี้ทุกคนที่นั่งอยู่ต่างตกใจแม้แต่โรติสเองก็ยังเบิกตากว้างมองผู้บัญชาการหนุ่ม
พูดจริงเช่นนั้นหรือ
ความเป็นตายของเตียวก๊กนั้นสำคัญอย่างยิ่ง เขาคือเสาหลักของกองทัพโพกผ้าเหลือง หากตายขึ้นมาต้องก่อให้เกิดคลื่นลูกใหญ่เป็นแน่ เล่าเจียงพยักหน้าอย่างหนักแน่นและส่งสายตายืนยันไปให้โรติส
เวลาสั้นๆ อย่างน้อยก็น่าจะหนึ่งเดือน ยาวหน่อยก็หลายเดือน เตียวก๊กก็จะตาย
โรติสนั้นเข้าใจในทันทีและนึกถึงฉากที่ศัตรูกระอักเลือดอยู่เบื้องล่างกำแพง
มิน่าเล่าตอนอยู่เมืองผิงเซียงถึงหลอกข้าได้สำเร็จ เตียวก๊กผู้นี้กำลังป่วยหนักและกระอักเลือดอยู่จริงๆ หากเตียวก๊กตายก็ไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องเตียวโป้กับเตียวเหลียง หากสามคนนี้ตาย กลุ่มโพกผ้าเหลืองต้องถูกปราบปราม ใต้หล้าก็จะกลับมาผาสุก
เล่าเจี้ยงนั้นมองโลติสราวกับมองผู้ไร้เดียงสา พลางแอบกระยิมยิ้มย่องในใจ การก่อกบฏของกลุ่มโพกผ้าเหลืองเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น เจ้ายังขาดความเข้าใจในโลกของความเป็นจริงยิ่งนักกลียุคจริงๆมันจะอุบัติขึ้นหลังจากนี้ อย่างไรก็ตาม เขาไม่กล้าพูดส่งเดช และแสดงออกว่า เห็นด้วยอย่างเต็มที่
ถูกต้อง เราไม่สามารถเร่งรีบเพื่อความสำเร็จอย่างรวดเร็วได้ สิ่งที่เราต้องทำก็คือปิดล้อมกงจงเอาไว้ และรอให้เตียวก๊กตาย
โรติสนั้นถือจอกสุราขึ้นมาและเอ่ยยกยอเล่าเจี้ยงอีกครั้ง
ผู้บัญชาการเล่าช่างมีสายตาเฉียบแหลมยิ่งนักข้าเทียบไม่ได้จริงๆ
รองแม่ทัพโลติส อย่าหยอกล้อข้าอีกเลย ท่านรองแม่ทัพ วางแผนกลยุทธ์ไว้ก่อนแล้ว ข้าเพียงถ่ายทอดแทนท่านรองแม่ทัพก็เท่านั้น
ฮ่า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 ผู้บัญชาการเล่า สมกับเป็นคนเก่งกล้าอัจฉริยะ ของราชวงศ์ฮั่นเราจริงๆ
ข้าน้อยมิบังอาจ
ตามคำขอของโรติสนั้นเล่าเจี้ยงได้เล่าเรื่องราวตั้งแต่จากเมืองหลวงลกเอียง มาจนถึงตัดหัวโปไฉอีกครั้งขุนพลทุกคนต่างเลื่อมใสผู้บัญชาการหนุ่มคนนี้มากยิ่งขึ้นงานเลี้ยงดำเนินไปจนดึกดื่น จนกระทั่ง เล่าเจี้ยงเมาจนฟุบไปกับพื้น ครั้งนี้เขาเมามากจริงๆ ในตอนเที่ยงวันวันที่สอง เด็กหนุ่ม ก็ค่อยๆตื่นขึ้นมา
เอาเอ้ยโอ้ยปวดหัวชะมัด ต่อไป จะดื่มมากขนาดนี้ไม่ได้แล้ว ไทยก็ได้ เข้ามาทีสิ
ปากทางเข้ามีข้ารับใช้สองคนเข้ามาปฏิบัติช่วยเล่าเจี้ยงอาบน้ำแต่งตัวในเวลานี้เองไทสูจู้ก็เดินเข้ามา
นายท่านรองแม่ทัพโลติสให้ท่านไปหา หลังจากที่ท่านตื่นแล้ว
โอ้ จื้ออี้เองหรือ พอดีเลย เจ้าไปเรียกฮั่นเซิงกับเอ้อไหลมา แล้วไปพร้อมกับข้า
รับทราบ
เล่าเจี้ยงพาทั้งสามคนไปหาโลติสเขานั้นจะอำลาจากรองแม่ทัพไปแล้ว ถึงอย่างไรก็มีเรื่องที่สำคัญกว่าต้องทำ
คารวะท่านรองแม่ทัพโลติส
เล่าเจี้ยงกุมมือโค้งคำนับ
ผู้บัญชาการเล่า ไม่ต้องมาพิธีหรอก
เล่าเจี้ยงเห็นว่าพวกเล่าปี่สามคนก็อยู่ด้วย จึงกุมมือทำความเคารพ
พี่เล่า พี่กวน พี่เตียว
เล่าปี่กับกวนอูคารวะกะ มีเพียงเตียวหุยเท่านั้น ที่พ่นลมหายใจแรงออกมา จนผู้เป็นนายต้องขออภัยซ้ำอีกรอบมาถึงตอนนี้นั้นนักท่องเวลาเริ่มนึกถึงฉายา ที่คนรุ่นหลังตั้งให้ชายหน้าหยกขึ้นมาว่า เล่าปี่ผู้พนมมือสิบทิศ หากไม่รู้ต้นสายปลายเหตุ เขาคงเข้าใจไปว่า เป็นเพราะเตียวหุยทำให้เขาต้องขอโทษคนไปทั่วเป็นแน่ ขณะที่โลติกกำลังจะพูด จู่ๆทหารองครักษ์ก็เข้ามารายงาน
รายงานท่านรองแม่ทัพ ราชทูตมาถึงเมืองแล้ว ตอนนี้กำลังรออยู่นอกจวนขอรับ
โอ้ อืม